สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เป้ฟอร์ดที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ ก็วันนี้ผมยืนอยู่ที่หน้า Ford NextGen Raptor ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้รู้อยู่เป็นเครื่องยนต์ V หก EcoBoost นะครับ เป็นแบบ Twin Turbo เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมสเปคกันนะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องทาง YouTube เป้ขายฟอร์ดนะครับ แฟนเพจ Facebook เป้ขายฟอร์ดเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปถัดๆไป กดสั่นกระดิ่งรบกวนและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับแล้วมากันที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ V หก นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ twin turbo นะครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับ นี่ แล้วเรามาดูกันที่ดีไซน์ด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ นี่ที่เห็นมองไปนี่จุดสังเกตเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ กระจังหน้า F O R D นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้านมาพร้อมกับวัสดุอย่างดีนะครับ เกรดพรีเมียมเลยนี่ แล้วก็มีกล้องมองภาพด้านหน้าด้วย กระจังหน้าเนี่ยนะครับ จะเป็น ดี เอ็น เอ ของเจ้าตัว Raptor เขาเองเลยนะ หล่อๆเลย แค่กระจังนี่ก็หล่อแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่เป็นทรง C-clamp นะครับ เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี ทั้งดุ้นแล้วนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นี่ตัวไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ มีระบบปรับมุมแสงนะครับ มีระบบ อ่าป้องกันการแยงแสงไปแยงตาของคนอื่น นี่ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ และแน่นอนครับ เรื่องด้านหน้าเนี่ยเราจะไม่พูดถึงกันก็ไม่ได้เลยนะครับ กันชนหน้าเนี่ยของ Raptor จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ มาพร้อมกับสีด้านหน้าจะมีสีโครเมียมนะครับ ด้านล่างก็จะมีห่วงลากจูงนะครับ มาทั้งคู่เลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุดครับ ด้านหลังอีก สี่ จุด นี่ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ มีกล้องรอบคันด้วยครับ แล้วเรามาดูกันต่อที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ ดี เอ็น เอ ของเขาเลยนะครับ แก้มข้างที่ระบายความร้อนนี่จะเป็นทรงเหมือนครีบไดโนเสาร์นี่ และ body เนี่ยเขาจะค่อนข้างใหญ่กว่าอ่า Ranger รุ่นอื่นๆนะ ไม่ใช่ค่อนข้างใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเลยแหละ นี่จะดูโป่งออกมาอีก ว่าตัว Ranger อื่นๆเนี่ยใหญ่แล้วตัวนี้ใหญ่กว่าครับ นี่ กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับกล้องแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ สวยๆเลยนะครับ และด้านหลังครับ ด้านข้างด้านตอนหลังเนี่ยมีสติกเกอร์ Raptor นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับจุดตรวจมุมอับสายตานี่ แล้วก็มีที่กระจกมองข้างด้วยนะครับหมายถึงว่าไอเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยนะครับที่ไว้ตรวจจับจุดมุมอับสายตาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปโชว์ที่กระจกมองข้างด้วยครับครับแล้วเราก็มาต่อที่ด้านหลังนะครับนี่เด่นๆเลยนะครับมีปั๊มยุบลงไปด้วยครับเป็นคำว่า Ranger แล้วก็มีอะคริลิก Raptor ประมาณนี้นะครับด้านหลังอย่างที่ผมบอกว่าเซ็นเซอร์ด้านหลังมีอีกสี่จุดนะครับมาพร้อมกับห่วงลากจูงคู่หนึ่งตัวนี้มีท่อสองใบนะครับนี่ซ้ายขวาเลยและจุดสำคัญที่เราต้องพูดถึงกันต่อนะครับคือเรื่องของตรงโลโก้ไฟท้ายนะครับนี่โลโก้ Ford ของเขาตรงกลางเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามไฟเบรกดวงที่สามนี่เป็น แอล อี ดี นะครับนี่แล้วก็มีฝาท้ายผ่อนแรงผ่อนขนาดไหนผ่อนมากเลยแหละนะครับนี่พื้นที่ท้ายกระบะเนี่ยของ Ford เราเนี่ยลึกที่สุดแล้วนะครับในบรรดากระบะในประเทศไทยอยู่ความลึกอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับและตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่ามีช่องต่อไฟนะครับเป็นปลั๊กไฟบ้านกับช่องต่อไฟ outlet นะครับ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.
ครับแล้วเรามาต่อกันที่ในเรื่องของล้อกับช่วงล่างดีกว่าครับนี่ล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับมีมีโลโก้ Ford ตรงกลางด้วยนะครับจะเป็นล้อที่เป็นลวดลายของ Raptor เขาเลยนะครับเป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเบอร์ยางอยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ นะครับขอบ สิบเจ็ด เป็นยาง all terrain นะครับยี่ห้อ บี เอฟ Goodrich นะครับพร้อมลุยทุกสภาพเส้นทางไม่ว่าจะเป็นเส้นทางออฟโรดหรือว่าถนนทางเรียบธรรมดาสามารถใช้ยางตัวนี้นะครับไปได้ทุกที่เลยและเรื่องโช้คโช้คนี่สำคัญนะครับโช้คจะเป็นโช้ค Fox Racing Shock นะครับเป็นระบบ Live Valve สามารถปรับระดับได้นะครับไอ้ปรับระดับเนี่ยไม่ใช่เรามานั่งปรับเองนะคือสามารถปรับที่ด้านในรถได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมดอะไรตามการขับขี่เนี่ยเราสามารถปรับโช้คได้ช่วงล่างเขานะครับเป็น coilover shock มาพร้อมกับ Watt link นะครับกันโคลงด้วยทำให้รถเนี่ยสมดุลในการในการขับเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับครับแล้วเรามาต่อกันที่ด้านในเลยนะด้านในนี่ผมพูดจุดแรกเลยครับคือพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านี่ช่วยลดภาระเครื่องยนต์นะครับช่วยผ่อนแรงนะครับคุณผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยขับได้สบายอยู่แล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มีศูนย์อยู่ตรงกลางนี่เป็นสีแดงนะครับพวงพวงมาลัยตัวนี้มันพิเศษยังไงนะครับ ก็คือเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถปรับข้อมูลรถ ปรับการขับขี่ ปรับอะไรเนี่ย control ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift ปั๊บปั๊บปั๊บมี Paddle Shift ด้วยนะครับ นี่ มาดูที่จุดนี้ครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้ควบคุมในเรื่องของไฟหน้านะครับ แต่ว่าจุดนี้เนี่ยเอาไว้เพิ่มแสงลดแสงในเรื่องของข้อมูลการขับขี่ที่หน้าจอนะครับ นี่เป็นปิดไฟ มีไฟหรี่ เปิดปิดไฟออโต้นะครับ นี่ แล้วก็ไว้เปิดไฟตัดหมอกนะครับ ตรงนี้มาพร้อมกับ ช่องเก็บแก้วพรีเมียมเข้าไปอีก นี่ดูการแต่งตกแต่งของเขาเนี่ยลวดลายนะครับ ตกแต่งสีสันของเจ้า Next Gen Raptor เนี่ยโหหรูหรูหรามากจริงๆนะ แล้วก็จอของเขาเนี่ยครับ จอนะครับจะเป็น จอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ นี่ใหญ่จุใจไปเลยนะครับ เป็นระบบ Sync สี่ เอ นะครับ รองรับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับ แล้วก็บางอย่างเนี่ยเราสามารถควบคุมผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ เช่นเราจะดูกล้องรอบคันนะครับ เราก็สามารถกดไปที่กล้องได้นะครับ ไอจุดพิเศษเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโช้คนะครับ มันก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นี่ครับ จะมีปุ่มสำหรับปรับโช้คปรับพวงมาลัยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สมมุติว่าเราจะเอาเจ้า Next Gen Raptor เนี่ยไปใช้ในเส้นทางออฟโรดนะครับ เราก็ปรับโหมดไปที่เลือก ไปที่ออฟโรดนะครับ หรือว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตชอบใช้ความเร็ว หรือจะเป็นโหมด normal ก็ได้นะครับ พวงมาลัยเหมือนกันครับ สามารถปรับได้เหมือนกัน นี่ปรับเป็นโหมดสปอร์ต โหมด normal มาดูกันที่เกียร์เลยดีกว่า เทคโนโลยีใหม่ของ Ford ที่ใส่เข้ามาแล้วนะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ เรียกระบบนี้ว่าเกียร์ e-shifter นะครับ นี่ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้า ที่เรียกกันว่า auto hold นั่นแหละครับ นี่ แล้วก็ด้านหลังนี่ มีปุ่มหลาย ๆ ปุ่มนี้ที่เราเห็นเนี่ยอาจจะค่อนข้างงงครับ จะมีปุ่ม ช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ สามารถจอดเทียบข้างได้ ออกจากช่องจอดได้ แล้วก็มีระบบถอยเข้าซองนะครับ สามารถ ใช้ระบบนี้ได้ แล้วก็ในส่วนของแป้นกลมๆนี้นี่ เอาไว้ปรับโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับสอง four high four low หรือว่า four high auto อะไรอย่างนี้ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยเลยหมุนเอาแล้วมันภาพจะไปขึ้นที่หน้าจอนะครับ สมมุติว่าผมต้องการ ฝน สมมุติตอนนี้ฝนตกอยู่ใช่ไหมผมขับอยู่รู้สึกว่ามันอันตรายเนี่ยผมก็ปรับโหมดได้ ปรับไปที่โหมดถนนลื่น หรือว่าต้องการใช้ความเร็วก็ไปที่โหมดสปอร์ตนะครับ หรือจะเป็นโหมดปกติก็ได้นะครับ นี่ สำหรับลุยโคลน ก็มีนะครับ ลุยทรายก็มี โหมดบาฮานี่จะเป็นเหมือนโหมดหนักหน่วงนะ เอาไว้ใช้ลุยแบบพวกไต่หินอะไรพวกนี้นี่เราใช้บาฮากันนะครับ แล้วตอนนี้ผมจะบอกว่า Ford Next Gen Raptor เนี่ย แทบจะทั้งรถเนี่ยควบคุมด้วยระบบระบบไฟฟ้าแล้วนะ โดยเฉพาะเนี่ยตัวปั๊มเบรกเนี่ยปั๊มเบรกก็เปลี่ยนจากปั๊มลมเป็นปั๊มไฟฟ้าแล้ว และปั๊มไฟฟ้าดียังไงล่ะครับ อ๋อหนึ่งจะได้ในเรื่องของความแม่นยำในการเบรกนะครับที่ทำงานคู่กับเทคโนโลยีต่างๆของ Ford เช่นระบบ ช่วยเบรกระบบเบรกฉุกเฉินนะครับมันจะทำงานร่วมกันกับ ในเรื่องของปั๊มเบรกไฟฟ้านะครับ นี่ แล้วก็ในเรื่องของรถเนี่ย นะครับหน้าจอของเขาเนี่ยครับสามารถ ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะอย่างเช่นเรา จะใช้โหมด จอดอัตโนมัติระบบจอดอัจฉริยะเนี่ย นะครับเราก็กดปุ่มไปพอเรากดปุ่มใช่ไหม อ่านี่ระบบช่วยจอดเห็นไหม นี่พอเรากดปุ๊บถามว่าแล้วเราจะเลือกจอดซ้ายจอดขวายังไงก็เรา control จากไฟเลี้ยวนะครับนี่ประมาณนี้ครับ มีโหมดออฟโรดนะครับ นี่สถานะออฟโรด นี่สามารถเปิด diff lock ได้ที่หน้าจอตรงกลางนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่า Raptor ตัวนี้เป็น diff lock ทั้งหน้าแล้วก็ diff lock ด้านหลังแล้วนะครับ นี่ เรื่องการตกแต่งเขาอ่ะอันนี้สำคัญเหมือนกันเรียกว่าช่อง after switch นะครับ นี่เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับที่ใช้แบตเตอรี่อย่างเช่นพวกสปอตไลท์อุปกรณ์ออฟโรดต่างๆที่ใช้ระบบไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถติดตั้งแล้วก็มาเปิดตรงนี้ได้เลยเพราะถ้าเป็นกระบะที่เขาไปติดตั้งพวกสปอตไลท์อะไรเพิ่มเนี่ยบางทีเขาจะต้องทำปุ่มแยกออกมาใช่ไหมหรือบางทีอาจจะต้องเวลาจะเข้าสภาพเส้นทางออฟโรดเนี่ยอาจจะต้อง ดับรถเพื่อไปเปิดโหมดอะไรพวกนั้นแต่นี้เราสามารถเปิดแล้วก็มาใช้กับสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะครับทำรองรับแล้ว นี่ช่องนี้เป็นช่องไมโครโฟนนะครับ แล้วก็กระจกนี่ ที่บังแดดมีกระจกด้วยนะครับมีทั้งคู่ไหมเดี๋ยวเราดูกันอ่ามีทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีในเรื่องของที่ชาร์จแบต wireless นะครับ นี่เป็นที่ชาร์จแบตไร้สายเอาโทรศัพท์ไปวางถ้าโทรศัพท์ ลูกค้าเนี่ยรองรับการชาร์จแบบ wireless ก็สามารถเอามาวางตรงนี้มันก็ชาร์จได้เลยนะครับ ระบบการปรับกระจกมองข้างครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับนี่ เปิดรถกระจกห้องโดยสารนะครับใช้ไฟฟ้าแล้วทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี central lock นะครับ เจ้า Next Gen Raptor เนี่ยจะพิเศษ นะครับตรงที่ว่า ประตูท้ายกระบะก็สามารถล็อกได้ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เนี่ย ปุ่มล็อกประตูปลดล็อกประตูเนี่ยเราใช้งานร่วมกับ ฝาถังน้ำมันนะครับก็คือเรากดปลดล็อกปุ๊บแล้วก็ให้พนักงานในปั๊มเนี่ยสามารถกดได้เลย แถวตอนหลังเนี่ยนะครับมีแอร์แถวตอนหลังนะครับแล้วก็มีช่องชาร์จไฟนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงกันก็ไม่ได้นะครับจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ ซึ่งเป็น แอปที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถรู้ข้อมูลรถได้เช็คสถานะได้สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ครับ แล้วก็ในเรื่องของความเร้าใจนะครับตัวนี้สามารถปรับเสียงท่อได้งองงไงปรับเสียงท่อปรับยังไง เราสามารถปรับความดังเบาได้นะครับปรับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบโหมดปกตินะครับโหมดบาฮาอย่างอยากได้เสียงเร้าใจก็ต้องโหมดสปอร์ต เร้าใจแน่นอนครับ กระจก มองภาพด้านหลังนะครับนี่มีตัดแสงรบกวนตัดแสงออโต้ ตรงนี้เนี่ย นะครับจะเป็นเหมือนกับเรดาร์นะครับ ที่ไว้ตรวจจับในเรื่องของระบบความปลอดภัยของ Ford อะไรต่างๆเนี่ยมาพร้อมกับนี่ช่องเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้เอาไว้ติด กล้องบันทึกภาพด้านหน้านะจะได้ไม่ต้องต่อไฟให้ยุ่งยาก บางทีเนี่ยถ้าเกิดไม่มีช่องนี้มาให้เนี่ยเราเอากล้องมาติดต้องเดินสายโน่นนั่นนี่แกะแงะนู่นนั่นนี่นี่ครับสะดวกต่อไฟตรงนี้ไปเลยนะครับ ครับ ตัวรายละเอียดสเปคของเจ้าตัว Raptor สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับเครื่องยนต์ วี หก EcoBoost นะครับแบบ Twin Turbo สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ค่าสินสอดอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแต่สำหรับสีส้มนี้เป็นสี Serena Orange เป็นสีพิเศษครับบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับกับสีเทา Concord Grey นะครับ นี่ ปะสำหรับสเปคคร่าวๆก็มีประมาณนี้เดี๋ยวก่อนจากกันไปอย่าลืมผมย้ำอีกทีฝากกดไลค์กดติดตามช่องทาง YouTube เป้ขายฟอร์ดนะครับเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปถัดๆไปเป็นกำลังใจให้กันและกันสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวนำรถไปขายที่ชายแดนก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
They'll try to kick you while you're down. Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your